เพิ่งไปอวดความหล่อแบบปังๆนะครับที่กรุงโรมประเทศอิตาลีนะครับสำหรับหนุ่มนักแสดงมากฝีมือนะครับอย่างเฮียซีพฤกษ์ของเรานะครับกับงานแฟชั่นโชว์ COS Collection นะครับ Spring Summer 2024 นะครับที่จัดขึ้นไปแล้วในวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมาครับเวลา 15 นาฬิกานะครับตามเวลาประเทศอิตาลีหรือไม่ก็เวลา 3 ทุ่มนะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับบอกเลยว่าปังมากคุณผู้ชม แต่ความปังนะครับยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะครับ เพราะว่าหนุ่มซีนะครับก็ได้มาลงภาพนะครับพร้อมแคปชั่นนะคุณผู้ชม รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับการเสนอชื่อให้เป็น Friend of COS Thailand คอยติดตามโครงการที่น่าตื่นเต้นที่จะเกิดขึ้นในปีนี้นะครับนี่เลยครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นนะครับทางต้นสังกัดนะครับอย่างดูมันดีนะครับก็ได้ออกมาโพสต์แสดงความยินดีกับเฮียซีเช่นกันนะครับที่คว้าตำแหน่ง Friend of COS Thailand คุณผู้ชม และทันทีที่ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับแฮชแท็กนะครับซีพฤกษ์แฟน Friend of COS นะครับติดเทรนด์ X เป็นอันดับ 2 ทันที ปังมากนะครับ แน่นอนเมื่อแรงรักและแรง support นะครับจากแฟนคลับนะครับมาแรงขนาดนี้นะครับด้านเฮียซีนะครับก็ได้มาเคลื่อนไหวอีกครั้งนะครับผ่าน X ส่วนตัวพร้อมนะครับแคปชั่นนะครับนี่เลยคุณผู้ชม ไม่มีคำพูดใดสามารถอธิบายได้ว่าผมรู้สึกขอบคุณมากที่ได้รับการประกาศให้เป็น Friend of COS Thailand และขอขอบคุณการสนับสนุนและกำลังใจของทุกๆคนจริงๆ ฝากทุกคนสนับสนุนด้วยนะครับ
ครับ
#ซีพฤกษ์ Fan of COS คุณผู้ชม
อีก
อีกครั้งหนึ่ง
ที
#ซีพฤกษ์ Friend of COS เรียกว่าปังมากนะครับ ไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ คนสำคัญนะครับก็ต้องมาแสดงความยินดีเช่นกันนั่นคือ น้องนุนิวคุณผู้ชมมาแสดงความยินดีนะครับ แล้วก็มาอวยความหล่อของเฮียซีนี่เลยกับแคปชั่นนี้น่ารักมาก เธอก็เท่เกิน
อื
โฟกัสคำว่าเธอให้ดีคุณผู้ชม
ม
เพราะหลังจากนั้นครับแฟนคลับก็มาแซวกันมากมายนะครับ โดยเฉพาะคำว่าเธอนี่แหละเช่นว่า เธอก็หวานเกินไว้เธอ
อะไร
เขินอีกแล้ว
อะไร
เธอว่าสั้น ยังอีกนะเธอก็หวานอีกแล้ว เชื่อว่าแฟนๆมาดูนะ บอกเลยว่าต้องโฟกัสคำนี้เชื่อว่าแฟนๆเห็นแล้วก็น่ารักอมยิ้มตามนะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับยังมีนี้ด้วยเราชอบนี้มาก เธอเท่ที่สุดในใจหนูเลยแม้
อื
เป็นการแบบว่าอวยกันน่ารักนะคุณผู้ชมเนี่ยแล้วก็เห็นคู่นี้มาอวยมาแบบว่าแสดงความยินดีต่อกันเชื่อแฟนคลับก็มากดไลค์กันอย่างรัวๆนะครับสำหรับการประกาศแต่งตั้งนะครับของแบรนด์
ม
COS นะครับคุณผู้ชมนอกจากเฮียซีนะครับยังมีอีกหนึ่งสาวคือสาวแพชญานิษฐ์นะครับถือว่าเป็น Friend of COS นะครับไทยแลนด์คู่แรกของเอเชียนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการเติบโตของแบรนด์แฟชั่นระดับโลกนะครับที่ได้ร่วมงานกับ2ซุปเปอร์สตาร์จากประเทศไทย ทางดารานี้นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับทั้งหนุ่มซีแล้วก็สาวแพชญานิษฐ์ด้วยนะใครที่เห็นความหล่อที่หนุ่มซีไปอวดมาที่ประเทศอิตาลีบอกเลยว่าเราให้ 100 คะแนนเต็มใช่ไหมตอนนั้น เราไม่ให้แล้วนะ เราให้ 1,000 คะแนนเต็มไปอีกคุณผู้ชมแบบว่าคูณกันไปเลย เพราะว่าหล่อจริงไม่จมไม่หายคุณผู้ชมนี่เลยครับกับลุกๆที่เราได้เห็นกันกดกระดิ่ง เพราะ
เหมือนคิดอะไรไม่ออกขอกดกระดิ่งไว้ก่อนขอเสียงดังไว้ก่อน
ไม่เพราะว่าหล่อจริงแล้วก็ไม่ทำให้ชาวไทยผิดหวังแล้วก็ไปอวดความหล่อที่ประเทศอิตาลีได้แบบว่าภาคภูมิใจ
เออ อืม
คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกกันบ้างหล่อมากกว่าให้อีก แล้วก็อย่าลืมนะครับกับไพลอตนะครับข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับวันที่ 31 มีนาคมนี้นะครับเวลาดี 1 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับก็มาดูความน่ารักของเฮียซีแล้วก็น้องนุนิวกันได้นะครับเชื่อว่าแฟนๆได้เห็นแบบว่าองครักษ์ก็เลยขี่ม้าไปหาเจ้าชายในวังคุณผู้ชมรอติดตามมาได้นะครับเชื่อว่าแฟนๆก็รอคอยเราก็รอคอยนะครับกับข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับอย่าลืมนะครับ31 มีนานี้ไปดูไพลอตพร้อมกันนะครับ